What New SOLIDWORKS 2020 นะครับ ในหัวข้อ Assembly Mate นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวฟังก์ชันในการ Mate นะครับ ตรงนี้ ฟังก์ชันตัวแรกนะครับที่เขาให้มานะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับตัวการ Mate นะครับ ในส่วนของตัวรูปแบบของสล็อตนะครับผมจะ mate ตัว washer ตัวนี้นะครับ กับรูสล็อตตรงนี้นะครับเนี่ยครับ ฟังก์ชันที่เขาเพิ่มมาก็เป็นในส่วนตัวสล็อตนะครับ สังเกตว่าเวลาเรา mate แบบสล็อตนะครับ เขาจะมี option ให้เราเลือกว่าเป็นฟรีเป็น center นะครับ เป็น distance นะครับอันนี้ผมเลือกเป็น center แล้วกันนะครับ ตรงนี้ กดโอเคนะครับ จากนั้นนะครับผมจะ mate ในส่วนของตัว bolt ตัวนี้นะครับ ให้มาติดจุดนี้นะครับ ผมก็เลือกเลยนะครับ ใช้คีย์ลัดนะครับกด Ctrl C นะครับ แล้วก็เลือก mate เป็น Profile Center นะครับ สังเกตว่าพวก mate พวกนี้จะเป็น mate พวกที่เป็น Advanced นะครับ อันนี้เขามีฟังก์ชันตัวนี้มาให้ใช้ ในส่วนของตัว Quick Mate นะครับ ตัวนี้เลยเนี่ย แล้วก็ Flip Align นะครับ ก็สามารถ flip ทิศทางได้นะครับเดี๋ยวผมจะ mate ต่อนะครับ ผมจะ mate ตรงนี้นะครับ ผิวนี้นะครับแล้วก็เราทำการ mate นะครับ ด้านล่างนะครับ ตรงนี้นะครับผมจะ mate ผิวนี้นะครับ แล้วก็ผิวนี้นะครับ เนี่ยครับ สังเกตว่า with mate อันนี้ก็จะเป็น mate พวกที่เป็น Advanced นะครับ ไม่ใช่ mate ที่เป็นปกตินะครับแล้วก็เลือกเป็น Center นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกได้เลยนะครับแล้วก็เลือก flip ทิศทางนะครับ ผมต้องการ flip ให้หัวสกรูขึ้นนะครับ ตรงนี้ แล้วก็มา mate ต่อนะครับ ผมก็ mate ตรงนี้นะครับ กับตรงนี้นะครับ ร่วมศูนย์นะครับ โอเคนะครับ อันนี้เราก็ทำการ mate เรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้นะครับ ผม mate เสร็จแล้วนะครับ จากนั้นนะครับ ผมจะทำการ เปิดฝานี้นะครับ แล้วก็มาเซตตรงนี้ก่อนนะครับ เลือกเป็น sub flexible ตรงนี้นะครับ make เป็น sub นะครับ พอเรา make ปุ๊บ สังเกตว่าตรงนี้มันจะเปิดเข้าเปิดออกได้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะ mate ตรงนี้นะครับ กับ mate ผิวนี้นะครับ mate ที่เขาเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะเป็นแท็บตรงนี้เลย เป็น limit distance นะครับ กับตัว limit angle อันนี้ก็จะเป็น mate ที่อยู่ในโหมดของตัว advanced นะครับ ไม่ใช่ standard mate นะครับผมก็เลือกเลยนะครับ อันนี้ก็ 45 นะครับ ตรงนี้ก็ 90 นะครับ สูงสุดนะครับ แล้วก็ต่ำสุดก็คือ 0 นะครับ นะครับ แล้วก็ลองขยับดูครับ เนี่ยครับ ก็ฝาตัวนี้ก็จะทำการปิดเปิดได้แล้วนะครับ เพียงเท่านี้เองนะครับ ในส่วนของตัว Assembly Mate นะครับ ที่เขาเพิ่มฟังก์ชันขึ้นมานะครับ